บัวลอยน้ำขิงนะครับที่เพื่อนๆเคยกินตามร้านทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่งาดำกัน แต่วันนี้ฉบับ CIY เราจะเปลี่ยนใหม่หมด เราจะทำไส้มาจากงาขาวนะครับรับรองว่าจะอร่อยสุดๆ ที่สำคัญเราไม่ใช้น้ำมันหมูด้วย เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวแทนเป็นแบบฉบับ healthy เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักษาสุขภาพจริงๆ เดี๋ยวไปลองทำกันเลย บัวลอยน้ำขิงนะครับง่ายๆเลยประกอบด้วยสามส่วนด้วยกัน ก็คือมีแป้งมีไส้แล้วก็มีน้ำขิงนั่นเองนะครับไส้เราจะทำมาจากงาขาวอย่างเดียวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยงาขาวเนี่ยจะมีรสสัมผัสแบบกระด้างนิดนึงไม่เหมือนงาดำที่เขามีน้ำมันเยอะนะครับ เราจะเพิ่มในส่วนผสมที่เรียกว่าถั่วลิสงลงไปด้วยถั่วลิสงเนี่ยน้ำมันเยอะและที่สำคัญนะครับแทนที่จะใช้มันหมูเราใช้น้ำมันมะพร้าวสองตัวเนี้ยจะทำให้ไส้เรามันมีรสชาติแบบ เขาเรียกว่ากลมกล่อมนวลเนียนขึ้นนะครับขั้นตอนแรกก็ไปทำไส้กันก่อนเลยไส้เนี่ยใช้งาขาวสามส่วนสี่ถ้วยเราจะโขลกเลยโขลกโขลกโขลกงาให้แบบละเอียด เล่นเอาปาดเหงื่อเลยนะครับเมนูนี้เพื่อนๆนะครับทำอยู่ที่บ้านถ้ามีอุปกรณ์ช่วยปั่นก็ปั่นไปหรือว่าถ้าจะโขลกจริงๆอ่ะให้แบ่งมาเป็นแบบทีละน้อยทีละน้อยจะโขลกง่ายกว่าเนาะ แล้วเราจะผสมไส้ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับถั่วลิสงคั่วเหมือนกันเอามาตำ ตำนะครับจน มันละเอียดหรือว่าเราหมดแรงสังเกตว่า ตัวถั่วลิสงของเรานะครับเมื่อตำแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบแฉะเปียกๆกว่าตัวงาขาวที่เราไปโขลกใช่ไหมครับเพราะว่าในถั่วลิสงเนี่ยมีน้ำมันมากกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราจะผสมอย่างอื่นต่อก็คือเราจะใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะเนาะใส่ไปเลยหลังจากน้ำตาลนะครับน้ำมันมะพร้าวสองช้อนโต๊ะเหมือนกันใส่ไปเลย เกลืออีกหนึ่งส่วนแปด ช้อนชา เมื่อคนไส้ให้มันส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราชิมรสก่อน อืม มัน หวานแต่เค็มนิดๆเราจะเอาไส้ของเรานะครับตัวเนี้ยไปใส่ตู้เย็นให้มันเย็นจัดเลยเวลาปั้นจะได้ปั้นเป็นก้อนง่ายๆนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราทำน้ำขิงกันดีกว่าน้ำขิงนะครับประกอบด้วยน้ำนั่นเองสี่ถ้วยเติมความหวานนะครับให้กับชีวิตด้วยน้ำตาลทรายแดงเจ็ดช้อนโต๊ะความหวานปริมาณขนาดนี้แบบผมโทเทสแล้วมันกำลังดีอ่ะถ้าใครชอบหวานก็เติมได้นะ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ขิงที่ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นแว่นไปด้วย ทางที่ดีนะครับให้ใช้ขิงแก่เพราะขิงแก่มันจะแบบเผ็ดร้อนมันจะหอมมากกว่าใช้ประมาณเนี้ยหกถึงแปดชิ้นก็พอนะครับ ไปปรับได้จากนั้นตั้งไฟเลยเราจะต้มเขาให้เดือดพอเดือดปุ๊บจับเวลาประมาณสิบนาทีความหอมของขิง มันจะออกมาแล้วน้ำตาลละลายกำลังพอดีแล้วนะครับก็ถือว่าน้ำขิงเราใช้ได้แล้วระหว่างที่เราแบบไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำแป้งกันดีกว่าแป้งของบัวลอยนะครับประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียวนั่นเองเป็นส่วนประกอบหลักนะครับใช้แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยแป้งถั่วเขียวใช้สามช้อนโต๊ะเพื่อนๆหลายคนเฮ้ยมันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยทำไมต้องผสมแป้งถั่วเขียวเข้าไปด้วยนะครับแป้งข้าวเหนียวตรงตัวของมันอยู่แล้วคือว่ามันจะยืดหยุ่นเวลากินแล้วมันแบบเหนียวหนึบเคี้ยวเหมือนโมจิแป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวนะครับเวลาเราปั้นเนี่ยมันจะเละแบบไม่อยู่ตัวคืออะไรอ่ะมันแบบมันย้วยมันย้อยเพราะฉะนั้นเราจะใช้แป้งที่ทำให้เขาอยู่ตัว ใช้แป้งถั่วเขียวก็ได้หรือว่าจะใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้ในอัตราส่วนนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับก็จะทำให้เขาปั้นเป็นลูกแล้วไปลวกหรือว่าไปต้มเนี่ยก็จะสุกแล้วอยู่ตัวกลมสวยนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะทำเป็นรูตรงกลาง ค่อยๆเติมน้ำนะครับหลักการคือค่อยๆเติมน้ำผสมเพื่อที่จะให้แป้งเขาค่อยจับตัวเป็นก้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมทดลองแล้วใช้น้ำประมาณครึ่งถ้วยแต่ค่อยๆใส่ คนคนนี่เราคน แล้วก็ใส่ไป คน พอ เราไม่สามารถที่จะใช้ส้อมเนี่ยในการที่ จะผสมแป้งได้แล้วนะครับแล้วก็เอามือลงได้เลย การนวดทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้แป้งเขาแบบ ผสมเข้ากันได้ดีทั้งหมดทุกส่วนครับไม่ใช่บางส่วนมีแป้งก้อนมีบางบางส่วนแบบบางส่วนแป้งน้อยบางส่วนแป้งหนาไม่ใช่ เมื่อ แป้งเขา อยู่ตัวเป็นก้อนดีเท่านี้ครับเสร็จเลย โอเคทำเลยไปเอาไส้ออกมาดีกว่า ไส้กลับมาแล้วนี่ครับเราพร้อมที่จะปั้นกันหรือยังใช้น้ำมันมะพร้าวที่เราใช้ก็ได้หรือจะเป็นน้ำมันพืชก็ได้ทามือ ให้มือเราเนี่ยลื่นนิดนึงเวลาเราจะปั้น นี่เราจะปั้นแป้งเป็นวงกลมใช่ไหมครับแล้วเราจะกดให้มันแบบ ท่วนทั่วเท่ากัน จากนั้น ตักไส้วางลงไปถ้าไส้น้อยมากมันก็จะไม่ฟินจะแต่แป้ง ถ้าไส้มากเกินไปมันก็จะห่อไม่ได้นะครับห่อ ปิด แล้วก็ กลิ้งปั้นไป ภาชนะที่เราจะวางตัวบัวลอยที่ปั้นแล้วนะครับให้ทาน้ำมันหน่อย นิดหนึ่งไม่ต้องเยอะอย่าเยอะนะ กลมๆสวยๆเลย วางไว้ เราสามารถที่จะ ปั้นไส้เขาล่วงหน้าก่อนได้นะครับ ไส้เขาค่อนข้างค่อนข้างแบบ เหนียวเหนียวอยู่ตัวถ้าเราปั้นไว้ก่อนเนี่ย เวลาเราปั้นแป้งเราจะได้ไม่ต้องแบบมือเปื้อนไส้มาจับแป้งแล้วแป้งเราก็จะไม่สีไม่สวยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ ปั้นเสร็จแล้วนะครับพร้อมกินก็ลวกไปเลยหรือว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่พร้อมกินนะลวกแล้วมาแช่น้ำไว้สำหรับใครเมื่อเมื่อเวลาจะกินใช่ไหมครับเราก็เอาที่ลวกแล้วปุ๊บใส่น้ำขิงปุ๊บเสิร์ฟเลยปุ๊บใช้เวลาต้มประมาณสามนาทีนะครับหรือจนกว่าเขาจะลอยนั่นเองเวลาต้มก็ใช้แบบน้ำร้อนแต่อย่าเดือดแรงอย่าเดือดพล่านเพราะว่า ถ้าเดือดพล่านมากเดี๋ยวมันจะแตก เวลาเขาสุกนะครับเขาก็จะลอยดึงขึ้นมา เราตักเขามาไว้ในชามแช่น้ำไว้นะครับแค่นั้นเอง เวลาจะกินก็ตักใส่ถ้วย เรียบร้อยบัวลอยของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้ว ถึงเวลานะครับตอนจะเสิร์ฟอุ่นน้ำขิงของเราให้มันร้อน แล้วเราก็ตัก ออกมาหนึ่งลูก ใครจะกินกี่ลูกก็ตักเท่านั้นตักน้ำขิง หอมๆเลยเนี่ย นี่ น่ากินอย่างใหญ่หลวง โมจิโมจิ มันนุ่มนวล หอมมาก สดร้อนๆนะครับ ชื่นใจจะเสิร์ฟกันเลยนะครับอย่าลืมว่าต้องให้น้ำขิงแบบร้อนๆเนาะกินกับบัวลอยแบบนุ่มนวลกำลังดี เด็ดไป เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับบัวลอยน้ำขิงงาขาวของเรานะครับ กินร้อนๆนี่เรียกได้ว่าแบบ ชื่นใจมากๆเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลย เมนูจากงาก็หมดไปแล้วทั้งสามเมนูแต่จริงๆแล้วงายังเอาไปทำเมนูต่างๆได้อีกเยอะแยะคงคอนเซปต์งาจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเพื่อนๆนะครับที่ดูแล้วอยากท้าพิสูจน์ว่างาเนี่ยมันจิ๋วแต่แจ๋วยังไงนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของแสงแดดแพฟิชชิ่งนะครับดูแล้วทำอร่อยสุขภาพดีถ่ายรูปส่งกลับบ้านมาให้พวกเราดูด้วย แฮชแท็ก ซี วาย วิท ไนน์ เหมือนเดิมอย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ cook it yourself นะครับ
New tv เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต